สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับน้ำผึ้งและรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อนะคะ วันนี้นะคะน้ำผึ้งเดินทางมาที่อำเภองาวจังหวัดลำปางค่ะ ที่นี่มีเรื่องราวของกลุ่มคนหน่วยงานภาครัฐและชาวบ้านที่ร่วมช่วยกันสร้างแหล่งน้ำเพื่อคืนความสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติด้วยการสร้างฝาย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องตามน้ำผึ้งไปชมค่ะ ไปไปเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะน้ำผึ้งก็อยู่กับผู้ใหญ่บ้านบ้านโป่งหมู่ซีค่ะ สวัสดีค่ะแม่หลวง
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้นะคะ เห็นแบบว่ามีผู้มาร่วมช่วยกันทำฝายเยอะแยะเลยนี่มากันตั้งแต่เช้าเลยหรือเปล่าคะ
มากันตั้งแต่เช้าค่ะ ตั้งแต่แปดโมง เพราะว่านัดกัน
ค่ะ
เพราะถ้าหากว่าเรามาสาย เราก็จะไม่ได้งานค่ะ
ค่ะวันนี้ได้ไปเยอะยังคะ
ได้สาม ได้สามฝายค่ะ
แล้วเอ่อทำไมถึงมาเลือก ทำฝายที่บริเวณนี้คะ
คือบริเวณนี้ลำห้วยลำนี้เนี่ยยังไม่มีฝาย
อืม
แล้วก็ต้นไม้จะสังเกตว่าต้นไม้ยังไม่โต
อืมอืมฮึ
เขายังไม่ได้น้ำที่พอที่จะเลี้ยงเขาในช่วงฤดูที่น้ำมา
ค่ะ
ก็เลยต้องทำฝายห้วยลำห้วยนี้ก่อนนะคะ
อืมก็คือแบบว่ากักน้ำไว้เพื่อที่สร้างความชุ่มชื้นเรียกว่าให้แบบมีความชื้นให้กับเอ่อป่าบริเวณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ผ่านมานะคะชาวบ้านได้ร่วมช่วยกันดูแลรักษาป่ากันยังไงคะ
ก็ถ้าฤดูแล้งเราก็จะมีการเฝ้าระวังไฟป่าการทำแนว
อืม
ทำแนวกันไฟ แล้วก็อยู่เวรลาดตระเวน ฤดูฝน
อืม
ฤดูนั้น ฤดูหนาว เราก็จะทำฝาย
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะชะลอความชุ่มชื้นให้กับป่าค่ะ
ค่ะแล้ว มีการตั้งกฎกติกาอะไรกันบ้างไหมคะในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลรักษาป่า
กฎกติกาส่วนมากการดูแลรักษาป่าส่วนมากเราก็จะให้ เรื่องของการลักลอบตัดไม้
อือฮึ
การบุกรุกพื้นที่
ค่ะ
ถ้าหากว่าลักลอบตัด ลักลอบตัดไม้เนี่ย เราก็จะมีการปรับ แล้วก็การบุกรุก ก็จะดูว่าพื้นที่ที่บุกรุก
อืม
เป็นยังไง
ค่ะ
บุกรุกเยอะไหม แต่ส่วนมาก สิบ กว่าปีเนี่ยก็มีบุกรุกน้อยมากค่ะ แทบจะไม่มีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วก็ชาวบ้านรู้สึกว่ามีความเขาเรียกสามัคคีกันด้วยนะคะช่วยกันดูแล
ค่ะ ความ ค่ะมีความเป็นเจ้าของ
อืม
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่าหบ ฝนออก ฝนตกเยอะ ๆ ตรงนี้จะเป็นแหล่งที่เก็บเห็ดป่าเยอะมาก
ก็ชาวบ้านก็จะเอ่อมาเอ่อเก็บเห็ดกัน
ใช่ค่ะ
ทั้งบริโภคเหลือก็อาจจะไปขายอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้างั้นเราลองไปชมความสำเร็จเลยดีไหมคะ
ขายค่ะ เชิญค่ะพี่
ค่ะ ไปเลยค่ะ แม่หลวงต้องนำ
อ้าว หนูนำ <chuckles> มาทางนี้สิ
<laughs>
<laughs>
อันนี้ฝายที่สองอะคะ
อันนี้ฝายที่ สาม ค่ะ ฝายที่ สอง จะเป็นฝายดินค่ะ
ฝายดินฝายดินอยู่ไหนคะ
ฝายดินอยู่ทางโน้นค่ะ ก็คือ
อ๋อฝายดินอันนั้นที่สีแดงๆนั่นเหรอคะโอ้แล้วทำไมไม่ทำฝายเหมือนกันเลยอะคะเป็นฝายปูน
ค่ะ ใช่ค่ะ เราต้องดูว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่ อย่าง อย่างฝายดินเนี่ย คือเราไม่มีหิน
ค่ะ
เราไม่มีหิน เราก็จะใช้วัสดุที่มีอยู่ในธรรมชาติที่ตรงนั้นเลย
อืม
ตรงนี้ดินใช้ได้ เราก็จะใช้ดิน แล้วก็ขุดไป แล้วก็ย่ำไป
ดินนี่ต้องผสมอะไรกับอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องผสมก็ได้ค่ะ
ใช้ดินของพื้นที่ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปั้นแล้วก็ขึ้น ใช้โครงมีโครงไหมคะข้างใน
ไม่ไม่มีโครงค่ะ ใช้ขุดแล้วก็ เอา ใส่บุ้งกี๋ แล้วก็ใส่ แล้วก็เหยียบ
อ๋อ
ให้ใช้แรงคนเหยียบให้แน่น
ช่วยกันเหยียบ
ใช่ค่ะ ถ้าสมมุติ
ฝายฝายดินกับฝายปูนที่เราปั้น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 อันไหนยากกว่ากัน
ยากคนละแบบ ฝายดินนี่ต้องใช้ความอัดเหยียบให้แน่น
อืม
โดยที่เพราะเขาไม่มีอะไรมายึด ไม่มีปูน ไม่มีอะไรยึด แต่ถ้าหากว่าเป็นฝายปูนเนี่ย ถ้ามี มีหิน เราใช้ฝายปูนดีกว่า ความคงทนถาวรจะแน่นอนกว่าค่ะ
อื มแม่หลวงทำเรื่องการสร้างฝายเนี่ยมากี่ปีแล้วคะ
สิบ กว่าปีแล้วค่ะ ตั้งแต่เริ่มเป็นผู้ใหญ่บ้าน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
แล้วจากที่เราได้ทำฝายมาเนี่ยนะคะ ผลที่ได้รับเนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ผลที่เห็น เห็นจากน้ำแหล่งน้ำตรงเนี้ย เมื่อสมัย สิบ กว่าปีก่อน ตอนที่ยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน น้ำตรงนี้จะแห้ง
อืม
แห้งเกือบหมด
อันนี้เมื่อก่อนนี้มันเป็นบึงอย่างนี้ไหมคะ
เป็นบึงอย่างงี้แหละค่ะ
แต่ว่าไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำ
อืมแล้วเราไปสร้างฝายตรงบริเวณไหนคะ
ก็ที่ในป่าชุมชนน่ะค่ะ สร้างฝายตั้งแต่ปี
ถึงได้มีน้ำ
สี่เจ็ด ปี ห้าศูนย์ เป็นต้นมา น้ำไม่เคยแห้งอีกเลยค่ะ
เห็นผลชัดเจนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ทราบมาว่าเนี่ยมี เพื่อนเขาเรียกว่าเพื่อนเขาเรียกว่าเพื่อนบ้านข้างเคียงเนาะเอาอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
เป็นเพื่อนบ้านข้างเคียง เป็นผู้นำนะคะ ต่างหมู่บ้านเนี่ยได้ชักชวนชาวบ้านมาร่วมในการทำกิจกรรมสร้างฝายหรือร่วมกิจกรรมอื่นๆในเรื่องของกิจกรรมจิตอาสา รู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่ได้แบบว่ามาร่วมสร้างฝายทำกิจกรรมดีๆกับทางแม่หลวงอะค่ะ
ได้ความรู้นะครับ แล้วก็จะได้เอาไปทำที่บ้านนะครับ เพื่อที่จะให้มีน้ำแล้วก็มีความชุ่มชื้นนะครับในในพื้นที่ครับ
ที่มาทำฝายในครั้งนี้เนี่ยนะคะ เห็นผลของการสร้างฝายอย่างไรบ้าง
คือเมื่อก่อนเนี่ยไม่ไม่ค่อยมีน้ำนะครับพอสร้างฝายเนี่ยเพราะมันมีน้ำแล้วก็ปลาก็ไม่ไม่สูญพันธุ์นะครับ
ค่ะ
มีปลาแล้วก็มีน้ำกินน้ำใช้ แล้วก็มีความชุ่มชื้นนะครับ ในพื้นที่ผมเนี่ยตั้งแต่สร้างฝายมาทำให้ฝนตกเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ชาวบ้านก็ได้ทำการเกษตรตามฤดูกาลนี้ครับ
ค่ะ แล้วทางผู้ใหญ่ปรัชญาล่ะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
เห็นแล้วก็มีความรักสมานสามัคคีกันนะครับในในในหมู่คณะของพวกเรานะครับ แล้วก็ผลประโยชน์ก็ตามมาทำให้ป่าฟื้นฟูขึ้นมา มีน้ำใช้ในการอุปโภค
อืมแล้วทางผู้ใหญ่อรุณนะคะกับทางชาวบ้านในชุมชนเนี่ยนะคะเรารวมตัวเขายังไงที่แบบว่าให้มาร่วมกันทำกิจกรรมดีๆมาทำกิจกรรมจิตอาสาอย่างเงี้ยค่ะ
ขอหลังคาละคนครับ ทุกกิจกรรมเพราะว่ามันมีมันเป็นประโยชน์ของชุมชนอยู่แล้วครับ เรื่องน้ำเรื่องป่านะครับ ก็เลยขอหลังคาละหนึ่งคน เราชุมชนก็ให้ความร่วมมืออย่างดีครับ ไม่ว่าดับไฟป่าหรือว่าทำฝายเนี่ย ถ้าเกิดไฟป่าก็จะขอจะมาหลังคาละคนก็ได้ครั้งละร้อยกว่าคนนะครับ
อืมก็เยอะเหมือนกันนะคะ
ถ้าทำฝายก็ร้อยกว่าคนครับผม
อืมก็ให้ความร่วมมือกันดีมากๆเลย
ใช่ค่ะ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า หกสิบ ปี
เช้านี้นะคะน้ำผึ้งจะพาคุณผู้ชมไปทำกิจกรรมค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็ได้พาคุณผู้ชมไปชมการทำฝายให้กับคนนะคะ และวันนี้กิจกรรมที่ว่านี้นะคะ ก็คือน้ำผึ้งจะพาไปทำฝายให้กับช้างค่ะ แล้วก็แหมวันนี้น้ำผึ้งนะคะ ได้น้องคนนึงนะคะ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นเจ้าถิ่นของที่นี่เลยนะคะ เขาเป็นชาวลำปางค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เคยทำฝายด้วย น้องชื่อว่าน้องบีมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องบีมค่ะ วันนี้นั่นนะคะ พี่พึ่งนะคะจะขอให้น้องบีมเนี่ยพาพี่ไปทำกิจกรรม แล้วพี่ก็อยากจะบอกกับคุณผู้ชมอีกนิดนึงนะคะ ว่าน้องบีมเองเนี่ยนะคะ เคยทำฝายกับอาจารย์เสกแล้วก็แม่หลวงบัวด้วยล่ะค่ะเออถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยดีไหมคะ
พี่น้ำผึ้งคะวันนี้หนูมีเพื่อนและครูขออนุญาตพาไปทำฝ่ายด้วยได้ไหมคะ
อืมอยู่ไหนคะ
อยู่ทางด้านนี้ค่ะ
อ่ะอ๋อมาพอดีเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ่าไหนบอกว่ามีครูมาด้วยนี่เป็นเพื่อนทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ คนไหนมีไหมคนไหนครูครู
มีมีครูค่ะ ครูท่านนี้เลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ผมชื่อไมเคิลครับผมเป็นคุณครูฝรั่งมาจากประเทศอเมริกาครับผม
โอ้พูดภาษาไทยชัดมากเลยนะคะ
นิดเดียวครับผม
อืม เป็นยังไงบ้างคะ อยู่กับเด็กๆ เด็กเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ไปเที่ยวอุทยานครับผมสบายจังเลยครับผม
ไม่ใช่ค่ะ พูดบอกว่าเด็กอะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะครู
เด็ก
เด็กๆค่ะ เด็กๆค่ะเด็กๆเป็นยังไงคะ
ใช่ใช่เด็กๆน่ารักจังเลยแต่ไม่เคยตามอ่าการบ้านครับผม
อ้าว
อุ้ยเบอร์หัวจริงๆครับผม
ทำฝายกันเลยดีไหมพี่ว่าเราเดินทางไปกันเลยดีกว่า
ๆได้ค่ะ ได้ค่ะ
ไปไปเลยครับ
พร้อมไหม
ไปเลยค่ะ
ได้ครับผม
ไม่ได้บัตรถามว่าได้ไหม พร้อมไหม
พร้อมครับ
Are you ready? อ่า
Yeah.
โอเค
ถึงแล้วค่ะพี่น้ำผึ้งที่นี่นะคะก็เป็นศูนย์บริบาลช้างบ้านปังหลักค่ะเป็นสถานที่ที่ดูแลช้างที่บาดเจ็บป่วยและแก่นะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะพาพี่น้ำผึ้งไปพูดคุยกับคุณหมอท่านหนึ่งที่เขาเคยดูแลรักษาช้างที่นี่มาก่อนค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ที่มาที่ไปนะคะของจุดเริ่มต้นของสถานที่แห่งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ คือที่แห่งนี้เดิมทีนะครับชื่อว่าศูนย์ฝึกลูกช้างนะครับ
ค่ะ
อืม
ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อำนวยคอวนิชซึ่งตอนนั้นท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
คือในอดีตเนี่ยองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เนี่ยเราใช้ช้างในการลากไม้สัมปทานนะครับ
อืม
ช้างในประเทศไทยก็เขาเรียกอะไรลากไม้อย่างไม่เป็นระบบบางตัวอาจจะลากไม้ แบบหนึ่งเป็นลากอีกวิธีหนึ่งไม่เป็นเก็บของเป็นนอนไม่เป็นหมอบไม่เป็นอะไรเงี้ยฮะท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์อำนวยก็เลยมาตั้งโรงเรียนฝึกลูกช้างขึ้นเพื่อให้ช้างทุกเชือกเนี่ยที่จะเข้าโรงเรียนแล้วผ่านโรงเรียนเนี่ยเมื่อจบไปแล้วเนี่ยเขาจะสามารถทำเป็นในรูปแบบเดียวกันตามหลักสูตรทุกประเภทเลยแล้วก็ลากไม้ได้ทุกประเภทนะครับฉะนั้นศูนย์ฝึกลูกช้างแห่งนี้ก็เลย ครั้งแรกก็คือตั้งมาด้วยวัตถุประสงค์คือฝึกช้างทำไม้ แต่พอมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับรัฐบาลประกาศปิดป่าศูนย์ฝึกลูกช้างแห่งนี้ก็เลยหมดบทบาทที่จะฝึกช้างเพื่อทำไม้อีกแล้วนะครับก็เลยเปลี่ยนชื่อมาเป็นศูนย์บริบาลช้างแล้วก็มีหน้าที่ในการดูแลบริบาลช้างเจ็บป่วยช้างทุกประเภทที่คนไม่ต้องการนะครับมาอยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับ
แล้วที่ที่นี่เนี่ยนะคะมีช้างเยอะขนาดนี้นะคะในเรื่องของเอ่อน้ำที่ใช้ดูแลช้างหรืออะไรตรงนี้ค่ะมันมีเพียงพอไหมคะ
คือที่นี่เรามีลำห้วยธรรมชาตินะครับคือห้วยแม่ละกับห้วยเครือบ้าเป็นลำน้ำหลักที่เลี้ยงดูศูนย์บริบาลช้างแห่งนี้
แล้วทำยังไงคะเวลาช่วงที่น้ำแห้งกับช้างนี่เพราะช้างเป็นสัตว์ที่ชอบน้ำเหมือนกันนะคะ
ใช่ฮะเราเราก็ ทำฝายทำฝายเขาเรียกอะไรฝายเก็บกักน้ำอีกอันนึงก็คืออย่างน้ำกินน้ำใช้เนี่ยเราต้องใช้รถบรรทุกน้ำจาก ที่อำเภอห้างฉัตรเนี่ยมา มาเลี้ยงควานช้างเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านที่นี่ด้วยนะแต่เราก็พยายามใช้เก็บ ทำแหล่งน้ำธรรมชาติโดยทำฝายน้ำล้นเนี่ยเก็บเก็บกักน้ำเอาไว้นะครับ ครับผม
อ่ะไม่ขึ้น เข้าใจในสิ่งที่เราพูดกันหมดไหม เข้าใจไหม
Yes.
เข้าใจว่าอะไร
ไม่รู้ครับ <laughs>
โอ้
ตรงนี้ก็เป็น ที่อบสมุนไพร เหมือนเราทำให้มันแห้งครับ
ชิมได้ไหมครับ
ที่เขาทำชิมได้แต่ไม่อร่อยครับ
เอ้ย
โอ้โห เอาใหม่อีกชิ้นหนึ่ง
อร่อยไหม
สำหรับช้าง
one more piece อ่า
ชิมเอาไหม
เอาไม่เอา <laughs> ไม่
อร่อย อร่อย
ไม่เอา กินได้
แข็งมากครับ
แล้วคะ
แข็ง
ไม่อร่อย
ตรงส่วนตรงนี้ก็ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นโครงกระดูกช้างนะครับก็คือช้างที่นี่แหละแล้วล้มบางทีล้มตัวไหนบางทีเราเก็บกระดูกได้เราก็จะมาเก็บมาต่อไว้เป็นอนุสรณ์นะครับก็มีโครงกระดูก
อ๋อค่ะ
ต่างๆนะครับ
คุณหมอครับแล้วพวกงาช้างอะไรอย่างนี้นี่จัดเก็บไว้ที่นี่เลยไหมครับผม
อ๋องาช้างเราไม่ได้เก็บที่นี่ครับเพราะว่างาช้างมีราคาแพงนะครับปกติถ้ามีช้างตายแล้วมีงาช้างเราจะไปส่งเราจะขึ้นทะเบียนทรัพย์สินแล้วไปเก็บไว้ที่ฝ่ายอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือซึ่งอยู่ที่ถนนท่ามะโออำเภอเมืองลำปาง
อืม ครับผม
ก็ตรงส่วนนี้เราเป็นสุสานช้างนะครับ
ค่ะ
เราเราเก็บพวกเศษกระดูกเศษขี้เถ้าช้าง
ค่ะ
ซึ่งปกติเขาจะตายในป่าเนี่ย
ค่ะ
เราตัวแทนเศษขี้เถ้ามาฝังไว้ในหลุมนะ ซึ่งตั้งแต่ก่อตั้งศูนย์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เรามี
ค่ะ
แปดสิบ กว่าเชือกละที่เสียชีวิตที่นี่แล้วเราก็มาฝังไว้ตามหลุมแล้วก็เขียนชื่อไว้นะฮะตอนนี้นะครับพอดีมีกลุ่มจิตอาสามาทำฝายให้ช้างพอดีนะครับ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราไปร่วมกันทำฝายให้ช้างกันดีกว่านะครับผม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับผม
อืม ตอนนี้ทุกคน อยากจะไปทำฝายกันแล้วหรือยังคะพร้อมยัง
โอ้แน่นอนครับผมตั้งแต่เช้านะครับ
พร้อมแล้ว
พร้อม อืม พร้อม โอเค ถ้างั้นไปเลยค่ะ
Let's go.
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โก้แก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปตท.สานพลังใจ We Fight Together สายการบินแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
สวัสดีค่ะอาจารย์นิพันธ์ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้น้ำพึ่งพาน้องๆอะค่ะ มาทำฝายด้วยค่ะ อาจารย์คะทำไมอาจารย์เลือกพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ทำฝายให้กับช้างคะ
เอ่อตรงจุดนี้จริงๆเคยเราทำไว้เมื่อสามปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วตอนนี้เริ่มชำรุด เราจำเป็นที่จะต้องมาซ่อมเพื่อทำให้สามารถเก็บน้ำได้เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
เราเลยต้องมาซ่อมทำให้เขาแข็งแรง
อืม ค่ะ
แล้วก็สามารถเพิ่มปริมาณของน้ำที่เก็บได้เพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ ถ้าหากว่าย้อนกลับไปเนี่ยนะคะ ในช่วงแบบว่าแรกๆเลยนะคะ ที่ยังไม่มีเอ่อในเรื่องของการทำฝายที่นี่นะคะเอ่อทำไมอาจารย์ถึงได้เอ่อมาทำฝายที่นี่คะ เลือกมาทำที่นี่
เอ่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนั้น เอ่อช้างที่อยู่ที่นี่ ชาวบ้านที่อยู่หมู่บ้านถัดไป
ค่ะ
จะไม่มีน้ำใช้ ช้างก็ไม่มีน้ำ ชาวบ้านก็ไม่มีน้ำ เพราะฉะนั้นเกิดปัญหาคือช้างที่อยู่ที่นี่จำเป็นจะต้องขนน้ำจากที่อื่นมาให้
อืม โอ
และช้างที่นี่เป็นช้างที่ค่อนข้างน่าสงสาร
้ ค่ะ
เพราะเป็นช้างที่มีทั้งช้างแก่ ช้างป่วย ช้างที่มีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งเราเราจะปล่อยให้เขาต้อง เจอภาวะการอย่างนั้นไม่ได้เราก็เลยเชิญเชิญบรรดาจิตอาสาทั้งหลายมาร่วมมือร่วมใจร่วมกัน
ค่ะ
เพื่อที่จะทำฝายเก็บน้ำให้ช้างได้ใช้และได้ผลต่อเนื่องก็คือชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะ ปกติแล้วเพิ่งจะเห็นฝายเวลาเขาทำฝายเนี่ย มันจะแบบเหมือนกับจะมีความสูงเอ่อ
ครับ
เพื่อ เพื่อกักน้ำ แต่อันนี้มันดูแบบมันดูราบๆ มันแฟลตๆนะคะ มันดูแบนๆ
เอ่อตัวตัวดั้งเดิมจริงๆเลย อันนี้เป็นการแก้ไขครั้งที่สามแล้วครั้งแรกเลยก็เป็นอย่างที่ ท่านเคยเห็นนะครับแต่ตอนหลังมาเนี่ยเราคิดว่าความแข็งแรงหนึ่งและประโยชน์ในการใช้สอยเพราะว่าบางทีช้างที่จะมาอย่างที่ท่านเห็นตรงนู้นนะฮะ
ค่ะ
บางทีเขาก็จะเดินผ่านเพราะฉะนั้นตรงนี้แทนที่จะเป็นแค่ฝายมันจะสามารถใช้เป็นถนนในการสัญจรไปมาของช้างได้ด้วย
ค่ะ รู้สึกว่ามีจิตอาสาเข้ามาร่วมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จิตอาสาเหล่านี้เนี่ย เอ่อ มาจากที่ไหนบ้างคะ แล้วก็อาจารย์เนี่ยนะคะ ได้ เอ่อ ขอความร่วมมือจากจิตอาสายังไงอะคะ
ตรงนี้เราภูมิใจตรงคำว่าจิตอาสา เพราะทุกคนไม่ได้มีการรับคำสั่งจากใครเพียงแต่สื่อสารไปทางเฟซ ว่าวันนี้เรามีกิจกรรมที่นี่จิตอาสาวันนี้จะมีเป็นกลุ่มนักเรียนจากโรงเรียนบ้านอ้อนตำบลบ้านอ้อน
ค่ะ ค่ะ
มากลุ่มหนึ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นม
ค่ะ
ห้า จากโรงเรียนประชารัฐมากลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
เป็นนักศึกษาจากมหาลัยพะเยา ตอนนี้ผมรู้จักไม่เกินห้าคน
ค่ะ
นอกนั้นเป็นกลุ่มที่เขาจะมาด้วยจิตทั้งหมดไม่มีค่าตอบแทนแต่ทั้งหมดด้วยความที่อยากจะเห็นว่าอะไรที่เป็นผลดีต่อธรรมชาติตรงนี้บ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
พี่น้ำผึ้งครับผมจิตอาสาคืออะไรครับผม
Volunteer ค่ะ Do you understand?
อ่า very good understand พี่น้ำผึ้งเคยทำฝายไหมครับผม
เออ เขาเคยทำเล็กๆน้อยๆ
อ่า
เคยยกหิน แต่น้องทั้งสองคนนี้สงสัยคงทำมามากกว่าที่อาจารย์จะให้เราไปทำ
ครับผม
ใช่ป่ะคะ เคยทำอะไรบ้าง
ผมทำทุกอย่างเลยครับผมด้านด้านในฝ่ายด้านในนะผมเคยไปทำมาแล้ว
อ๋อ โอ้ยสองคนนี้เนี่ยปล่อยไป เพราะว่าเขาทำบ่อย เดี๋ยวให้เขาแนะนำเรา แต่ส่วนเจมเนี่ย
ครับผม
เคยมาทำฝายไหม
ไม่เคยเลยครับผมครั้งแรกเหมือนกันครับ
อืม ก็พอๆกันอะ พี่ก็ทำแค่ครั้งเดียวเหมือนกันเนี่ยครั้งที่สองไป
<chuckles> ครับพี่
มาเลยครับ
และนี่ก็คือพลังนะคะของจิตอาสานะคะที่ทุกคนเนี่ยก็ต่างมากันด้วยใจเนี่ยนะคะ แต่ละคนนี่มากันต่างที่ต่างทาง แล้วอย่างทีมที่น้ำผึ้งอยู่ตรงนี้นะคะ ทีมน้องๆเนี่ยเขาก็มากันแบบว่าโอ้โห เรียกมาด้วยแรงกายแรงใจอย่างเต็มเปี่ยมเลยละค่ะเรามาถามความรู้สึกน้องๆกันเลยดีกว่านะคะว่าเขารู้สึกยังไงบ้างน้องบีมเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็ยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างฝายค่ะ ก็ได้ทั้งช่วยช้างแล้วก็ช่วยชาวบ้านด้วยค่ะ
แล้วน้องไม้ล่ะคะ
ครับผมรู้สึกดีครับรู้สึกดีเช่นเดียวกันครับผมสนุกสนานครับผมเหนื่อยก็เหนื่อยนะครับแต่ว่าเหนื่อยกายไม่เหนื่อยใจครับผมทำอย่างนี้กี่ครั้งก็ไม่เบื่อครับ
ค่ะ อืม เดี๋ยวพี่จะหันไปถามฝรั่งหน่อยนะฝรั่งฝรั่ง <laughs> รู้สึกยังไงมั่ง
ครับผม ครับ อุ้ย
กับการที่ว่าตัวเองเนี่ยนะได้เป็นแบบจิตอาสา
ครับผมรู้สึกดีมากๆครับผม
เออ โอ
สบาย้สบาย enjoy ครับผม
เหนื่อยไหม
นิดเดียวครับ
โอ้โหเยี่ยมมากเลย very good
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วเจมส์ล่ะจ๊ะ
ผมก็รู้สึกแบบดีครับที่อื่นผมเห็นแต่เขาจ้างกันแต่พอมาทำแบบนี้เขามาด้วยความสามัคคีกันมันรู้สึก ไม่มีคำว่าเหนื่อยครับมีแต่คำว่าสนุกสนานนะครับก็อยากเชิญให้คนดูมาทำร่วมกิจกรรมจิตอาสาอย่างนี้ครับเป็นผลประโยชน์ดีต่อสังคมครับผมแล้วก็ ทำให้ลำห้วยลำธารมีน้ำด้วยครับ
และเนี่ยนะคะก็คือพลังของจิตอาสาที่เรียกว่าแบบมาด้วยใจแท้ๆเลยค่ะและวันนี้นะคะเวลาของรายการก็หมดลงแล้วค่ะพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้นะคะก็ต้องรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายหน่อยนะคะ
บ๊ายบาย
เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินขอเป็นกำลังใจและร่วมสร้างพลังบวกให้กับคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ค่ะ
ตรงนี้เราภูมิใจตรงคำว่าจิตอาสา เพราะทุกคนไม่ได้มีการรับคำสั่งจากใครทั้งหมดไม่มีค่าตอบแทนแต่ทั้งหมดด้วยความที่อยากจะเห็นว่าอะไรที่เป็นผลดีต่อธรรมชาติตรงนี้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
ดังพ่อตลอดไป จะตั้งใจ เหมือนพ่อที่สู้ทน